ติ๊กเจษฎาภรณ์เคลื่อนไหวไอจีหลังโพสต์คำคมไม้ขีดหนึ่งก้านเจอทัวร์ลง ก่อนหน้านี้ติ๊กเจษฎาภรณ์ได้เคลื่อนไหวได้โพสต์คำคมสั้นๆ ในความมืดมิดไม้ขีดไฟแค่หนึ่งก้านที่จุดติด คนนับล้านในรัศมีไกลจะมองเห็นเปลวแสงสว่างจากปลายไม้ขีดนั้น แฮชแท็ก ยิ่งมืดยิ่งสว่าง ในเวลาต่อมาโซเชียลก็ร้อนระอุ เมื่อทัวร์ลงติ๊กเจษฎาภรณ์หลังโพสต์คำคม ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ พี่ติ๊กเหมือนมาจุดไฟอีกรอบ คำคมที่ไม่คมและไม่ฉลาด ขอโทษทีนะคะ ช่วงนี้พี่ติ๊กอาจจะมีอาการเบี้ยวๆอ่องๆนิดหนึ่ง เพราะเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนี้จบ หนังสือรวมคำคมพรรคก้าวไกล เพียงปรารถนาให้มีลำแสงสีทองแต่ ไม้ขีดดับไวนะคะ เข้าป่าบ่อยๆก็อย่าลิเกเยอะครับ ไฟแช็กมี ฝนตกหำเปียกจะมาจุดไม้ขีดทำกระหังอะไรครับ เหมือนจะคม ขำนะคะ พี่ติ๊กอย่าเผลอกลืนคุณพิธาลงคอไปนะครับ ล่าสุดนั้นติ๊กก็ได้เคลื่อนไหวใน ไอ จี โดยได้ลอยตัวเหนือดราม่าโพสต์ ไอ จี Story ผลงานละครเรื่องล่าสุด ท่ามกลางกระแสเดือดในโลกทวิตเตอร์นั่นเอง